สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำชาในเกม stw กันนะคะ คลิปนี้สำหรับคนที่แบบไม่รู้ว่าน้ำชามันทำกันยังไงนะคะ ประโยชน์ของน้ำชาคืออะไร ประโยชน์ของน้ำชาก็คือทำแล้วสามารถเพิ่มเลือดได้นะคะ แต่อาจจะแบบได้แค่หลักสิบต้นๆนะคะ พวกสิบ สิบเอ็ดนะคะ หลักหน่วยก็คือพวกแปด เจ็ด อะไรแบบนี้นะคะก็จะเพิ่มเลือดประมาณนี้ได้นะคะ ก่อนอื่นต้องไปเก็บใบไม้ก่อนนะคะ ก็เก็บใบไม้นะคะ เก็บมาได้จำนวนหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ในกระทะนะคะ
All. Skin whisk. Pot one thousand. Strings.
โอเคค่ะ แล้วก็กดทีรัวๆจนกว่าจะไม่ได้ โอเค แล้วเราก็จะได้สกิลเลต
All. Skillet with crushed leaves one.
โอเค ได้แล้วนะคะ อันนี้ แต่ว่าอันนั้นยังยังไม่ต้องทำก่อนก่อนนะคะ แล้วก็เอา
All. Pot one thousand seven hundred forty-seven.
หม้อขึ้นมานะคะ
Pot.
แล้วก็มาย่าง มาต้มนะคะ ต้มเป็นน้ำเดือด เราจะใช้ ห้าสิบ ขึ้นไป ห้าสิบน้ำเดือดขึ้นไปนะคะ ห้าสิบน้ำเดือดต่อ ต่ออะไรอะ ต่อกระทะหนึ่งใบนะคะ แล้วก็พอน้ำเดือดเนี่ยมันจะได้ครั้งละสิบนะคะ ต้องต้มประมาณห้าครั้ง หรือว่าใครมีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เขาเขาก็สาธิตวิธีการต้มไว้ โอเค พอน้ำเดือดแล้วใช่ปะเนี่ยพอพอน้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็เอา
Pot nothing pot.
โอเค เอาหม้อที่เราถือมาบวกกับ
All. Skillet with crushed leaves one.
อันนี้นะคะ Skillet with crushed leaf นะคะ
Skillet with right.
อ้าว ได้
All. Pot one thousand seven hundred.
อ่า แล้วก็กดทีค่ะ กดทีจนกว่าจะไม่ได้
Can't. Can't.
โอเค ไม่ได้แล้วใช่
Can't. All.
ไม่ได้แล้วก็เอา
Skillet with unboiled tea one.
Skillet Unboiled tea นะคะ ขึ้น มาต้มนะคะ
Skillet with unboiled.
ขึ้นมาต้มเลย ขึ้นมาต้มเลยนะคะ ต้ม ต้มไปเรื่อยๆ
Hand in a fire.
โอเค เราโดนไฟไม่ได้เดี๋ยวไฟลวกมือ เห็นไหมเนี่ยเลือดลด
เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Health.
โอเคค่ะ แล้วก็จะมา
All. Skillet with boiled tea one.
อันนี้ได้แล้วน้ำน้ำชา แล้วเราก็จะเอามาใส่ถ้วยนะคะ
Can cup compass one hundred cup eight hundred sheet claim order seven.
อุ๊ย เลยไปแล้ว
Ice thirty-one thousand. All. Can cup compass one hundred six cup.
Cup.
โอเคค่ะ แล้วเราก็กด กดทีไปเรื่อยๆ จะได้เท่ากับสี่แก้วนะคะ หนึ่งน้ำชา เอ่อ น้ำน้ำชาหนึ่งกระทะนะคะ จะได้สี่แก้ว ไปอีก ไปอีก โอเคค่ะ ไม่ได้แล้วนะ แล้วกระทะหนึ่งมันจะกลายเป็น dirty skillet นะคะ ต้องเอาไปล้างนะคะ ให้เขาทำเนี่ย
Alt. Dirty skillet three.
ต้องเอาไปล้างนะคะ มันถึงจะเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ โอเค ก็คลิปนี้นะก็เสร็จไปละ เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการทำน้ำชานะคะ มันก็จะกลายเป็น cup of tea นะคะ ถ้วยน้ำชา โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย